ทันกระแส คัดทุกประเด็น เน้นทุกข่าว วิเคราะห์ทุกเรื่องราว ใน Inside รัฐสภา
เพราะว่าเมื่อวานนี้ครับเวลาประมาณช่วงบ่ายๆคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุผู้พิการกลุ่มชาติพันธุ์และผู้มีความหลากหลายทางเพศสส.ณัฐพล สืบศักดิ์วงศ์นะครับซึ่งก็เป็นสสกลุ่มชาติพันธุ์ด้วยได้ออกมาเรียกร้องแถลงข่าวนะครับให้คณะรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการนะเกี่ยวข้องกับการติดตามรายงานการศึกษาแล้วก็ข้อสังเกตต่างๆจากสภาผู้แทนราษฎรเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาประชาชนกลุ่มชาติพันธุ์มันมีประเด็นอย่างนี้ครับก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเรามีการบังคับใช้กฎหมายนะกฎหมายซึ่งเป็นกฎหมาย3ฉบับครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเกี่ยวข้องกับกฎหมายป่าไม้ซึ่งในส่วนนี้เองคณะกรรมาธิการกิจการเด็กก็ได้ศึกษาและเสนอรายงานการศึกษาผลกระทบของกลุ่มชาติพันธุ์ไปแล้วกฎหมาย3ฉบับนั้นมีอะไรบ้างนะครับก็มีพระราชบัญญัติป่าชุมชนพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าและพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติพ.ศ. 2562 รวมทั้งมาตรการทวงคืนผืนป่านะครับซึ่งที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรก็พิจารณากันไปเมื่อไม่นานนี้นะครับ 25 พฤศจิกายน 2565 ได้มีมติเห็นชอบเป็นเอกฉันท์ครับให้ส่งข้อสังเกตต่อคณะรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องวันนี้ไปคุยกันคุณผู้ฟังคุณผู้ชมว่ากลุ่มชาติพันธุ์ที่ ต้องยอมรับนะครับประวัติศาสตร์ถ้าเราไปดูกันเขาบอกว่ากลุ่มชาติพันธุ์อยู่มาก่อนป่า ป่าอาจจะ หมายถึงว่ามีป่าและกลุ่มชาติพันธุ์เข้าไปอยู่แต่กฎหมายป่าเนี่ยมีทีหลังหลังจากที่กลุ่มชาติพันธุ์เข้าไปอยู่ตรงนี้จะดูแลกันอย่างไรเพราะท้ายที่สุดเห็นบอกว่ากลุ่มชาติพันธุ์บางคนก็โดนดำเนินคดีโดนรื้อบ้านนะครับก็กระทบกับความเป็นอยู่วิถีชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์เพราะฉะนั้นแล้วไปพูดคุยกันครับกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุผู้พิการกลุ่มชาติพันธุ์และผู้มีความหลากหลายทางเพศสภาผู้แทนราษฎรคุยกันกับสสณัฐพล สืบศักดิ์วงศ์ครับสวัสดีครับสสณัฐพลครับ
สวัสดีครับคุณณรงค์ฤทธิ์และวิทยุรัฐสภาที่ให้โอกาสครับ
ครับขอบพระคุณมากครับร่วมพูดคุยกันต้องถามคุณณัฐพลแบบนี้ก่อนครับว่าก่อนอื่นเลยวิถีชีวิตแล้วก็ความเป็นอยู่หลังจากที่เอาล่ะมีการใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้อง3กฎหมายที่เราพูดคุยกันไปนะครับตรงนี้กระทบกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ยังไงบ้างครับ
ครับ ขอเรียนตามความเป็นจริงนะครับ
ครับ
กับพี่น้องประชาชนชาวไทยทั่วประเทศไม่เฉพาะแต่ พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ
ครับ
คุณณรงค์ฤทธิ์ครับ ก่อนหน้านั้นนะครับเราจะเห็นภาพนะฮะ สองตายายไปเก็บเห็ดนะครับในที่ถีชีวิตดั้งเดิมถูกจับดำเนินคดีนะครับ
อ่า เป็นข่าวเป็นข่าว
มีพื้นครับที่เป็นข่าวนะครับพื้นที่นะครับของพี่น้องนะฮะที่ปลูกต้นไม้ปลูกยางถูกโค่นนะครับไม่ว่าทางภาคอีสานจังหวัดเลยนะครับภาพที่มาร้องให้ต่อหน้าผมนะครับมาร้องในสภานะครับพี่น้องทางภาคใต้นะครับพื้นที่ที่
ครับ ครับ อื ม อืม
ถูก สัมปทาน
ครับ
และตอนนี้ความชัดเจนก็ไม่รู้ว่าจะเป็นที่ของรัฐหรือที่ภาคประชาชนปัญหาเกิดทั่วประเทศนะครับ
อืม ฮะ
ทั่วประเทศในพื้นที่ที่แค่กระดาษแผ่นหนึ่งรับรองว่าคุณมีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์นะครับความเป็นจริงของโลกใบนี้ธรรมชาติสร้างมามนุษย์ต้องอาศัยอยู่บนดินนะครับ
ครับ
อันนี้คือเป็นที่มาของ การศึกษาปัญหาเรื่องที่การประกาศพระราชบัญญัตินะฮะ3ฉบับรวมทั้งมาตรการทวงคืนผืนป่านะครับเราจึงหยิบยกขึ้นมาเพื่อพิจารณาหาแนวทางและข้อสรุป
ครับ
เสนอต่อฝ่าย บริหารนะครับอันนี้คือที่มาของการศึกษาครับ
อืมฮะ ครับซึ่งก่อนหน้านี้เองถ้าเราไปดูเรื่องของที่มาการศึกษานะครับเราแบ่งการทำงานเป็นอย่างไรบ้างหรือว่ารับข้อร้องเรียนประชาชนมายังไงถึงเป็น ตกผลึกเป็นการศึกษาไปสู่คณะรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ครับ
ครับเรียนอย่างนี้กับพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศนะครับ กรรมาธิการในสภาผู้แทนราษฎรเราไม่มีพรรคการเมืองนะครับทุกพรรคมาร่วมกันศึกษาแก้ไขปัญหาหน้าที่ของเราก็คือศึกษาแก้ไขปัญหาและให้ข้อสังเกตนะครับและข้อเสนอแนะ
ครับ ครับ
พูดแบบประชาบาลก็คือเป็นแนวทางที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนั้นให้ฝ่ายบริหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปปฏิบัตินะครับ
อืม ครับ
ซึ่งผ่านสภาเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่ 25 ตามที่คุณณรงค์ฤทธิ์แถลงไปนะครับ
ครับ ครับ
หน้าที่ของผู้แทนราษฎรผู้แทนปวงชนชาวไทยนะครับหน้าที่เราคือเรียกร้องและสร้างความเป็นธรรมให้กับประชาชนและต้องชอบธรรมด้วยนะครับชอบธรรมด้วย
ครับ
ขอย้อนถึงกฎหมาย3ฉบับนี้นะครับไม่ได้ผ่านจากสภานะครับคุณณรงค์ฤทธิ์ครับเป็นการออกกฎหมายและก็ตราขึ้นมาจากฝ่ายบริหารรวมทั้งการมีส่วนร่วมของพรรคประชาชนการเสนอแนะต่างๆช่วงวิกฤตโควิดด้วยนะครับจึงยังมีข้อ
ครับ อืม อืม ครับ ครับ
ที่ต้องแก้ไขอันนี้คือหน้าที่
อาจจะมีช่องว่างอยู่ใช่ไหมครับยังมีช่องว่างอยู่อืม
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับตามที่คุณณรงค์ฤทธิ์ อธิบายมาครับประชาชนอยู่ก่อนกฎหมายนะครับ
ครับ
นะฮะตั้งแต่ผมยังไม่เกิดเลยทั่วประเทศเลยฉะนั้นการประกาศกฎหมายคือประกาศไปแล้วทุกคนต้องปฏิบัติตามมันมีผลบังคับ
อืม
ทีนี้ มันต้องกลับมาพิจารณาว่ากฎหมายที่ ออกประกาศในวันนี้มีผลวันนี้ไปข้างหน้าทำไม
ครับ
ตั้งแต่ 2484 2007 นะครับหรือเขาอยู่ก่อนหน้านั้นสิทธิดั้งเดิมของเขาถูก
อืม อือฮึ
ตัดสิทธิ์ไปทันที
อา
มันหมิ่นเหม่ต่อการผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญและพันธสัญญาที่รัฐไทยประเทศไทยเซ็นต่อนานาและประเทศครับ
ครับครับการถือครองที่ดินของประชาชนที่อาศัยและทำกินในอุทยานแห่งชาติรวมทั้งไร่หมุนเวียนต่างๆมันมีเกี่ยวข้องกับมาตราด้วยนะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเห็นบอกเป็นมาตรา 64 แห่งพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติพ.ศ. 2562 ตรงนี้ถ้าเราไปดูกันจริงๆ เมื่อกฎหมายตราออกมาแบบนี้อย่างที่คุณณัฐพลบอกไปนะครับเท่ากับว่ามันไปบล็อกหรือไปล็อกความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ยังไงบ้างในเมื่อถ้าเราดูตามความเป็นจริงคือประชาชนอยู่ในป่าก่อนที่กฎหมายจะออกมาเสียด้วยซ้ำนะครับ
ครับตรงนี้ก็อยากทำความเข้าใจกับพี่น้องที่อยู่ ในเมืองนะครับ
ครับ
อยาก ทำความเข้าใจแล้วว่ากฎหมายหรือการออกกฎหมายจากภาครัฐ เขาไม่รู้นะครับคือ รัฐหรือหน่วยงานค่อนข้างจะมองว่าในป่านั้นไม่มีคนอยู่แต่จริงๆมีคนอยู่นะครับต้องเห็นหัวเห็นประชาชนว่าเขาอยู่ชุมชนนั้นอยู่ก่อนที่เราจะออกกฎหมายดังนั้นวิธีแก้จะแก้อย่างไรเห็นด้วยครับจะต้องสำรวจให้ชัดเจนนะครับในพรบอุทยานมาตรา
อ๋อ อืม ครับ
64 นะครับปัญหาของมันคือคุณสำรวจภายใน 240 วันนะฮะ
อืม
ความเข้าใจก็คือจบละแต่จริงๆมันไม่ใช่นะฮะนั่นคือระยะเร่งรัดนะฮะแต่ไม่ใช่ระยะบังคับนะฮะคือสำรวจไปได้นะครับและปัญหาที่เป็นปัญหาใหญ่ของมาตรานี้ก็คือ
อ๋อ อืม
ทุกๆ 20 ปีชาวบ้านมีความกังวลว่าถ้าฉันไปสำรวจและขึ้นทะเบียนไว้อีก 20 ปีปีที่ 21 นั้นฉันยังจะมีสิทธิ์ในพื้นที่หรือไม่นะครับ
จะหลุดโผไปอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับแล้วก็พื้นที่ตรงนั้นเขาอยู่ก่อนกฎหมายนั้น
อา
แต่ว่าพรบฉบับนี้คือสิทธิดั้งเดิมของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์
ครับ
นะฮะหายไปทันทีเลยนี่คือการสำรวจและการไม่ได้รับความร่วมมือจากภาคประชาชนก็คือปัญหาที่ชาวบ้านไม่มีส่วนร่วมในการออกกฎหมาย
อืม ครับ
นะครับนี่คือเป็นปัญหาที่ไม่ได้รับการยอมรับจึงเป็นปัญหาที่จะต้องแก้ไขกฎหมายไม่เป็นอย่างนี้นะคุณณรงค์ฤทธิ์ครับ
ครับครับผม
สามารถปรับปรุงและแก้ไขได้ครับ
อืม
ประเด็นที่สองกฎหมายถ้าเห็นว่ามันไม่เป็นธรรมหรืออีก5 ปีใช้ไปแล้วเนี่ยนะครับมันยังมีปัญหาก็สามารถแก้ไขได้ครับ
ครับ อื
นะครับ
ม
และประเด็นสุดท้ายกฎหมายก็เห็นว่าถ้ามันไม่ สอดคล้องมันไม่เป็นธรรมก็สามารถยกเลิกกฎหมายได้ครับนี่คือหลักการของ
อืม ฮะ
ฝ่ายนิติบัญญัติครับ
ครับผมติดใจนิดหนึ่งตรงนี้ครับสสณัฐพลครับที่บอกว่า
ครับ
ระยะเวลาแบบเร่งรัดเนี่ย240วันซึ่งถ้าเราดูมันก็เกือบจะปีหนึ่ง ถ้าถามว่าไปสำรวจเนี่ยมัน240วันอาจจะใช้คำว่าเร่งรัดเนี่ยคือยังน้อยไปจะต้องสำรวจแบบถี่ถ้วน กันขนาดไหนถึงจะรู้ว่าความชัดเจนในพื้นที่จริงๆแล้วเป็นยังไงอยากให้สะท้อนตรงนี้ครับในผ่านในมุมมองตัวแทนของกลุ่มคนชาติพันธุ์แล้วก็ตัวแทนของประชาชนที่ใช้พื้นที่ป่าทำมาหากินและอาศัยครับ
กับคือในระเบียบ ในมาตรา 64 เนี่ยฮะให้ระยะเวลาในการสำรวจพื้นที่ที่ชาวบ้านอยู่ก่อนนั้นและไม่ได้มาสำรวจ
ครับ
จดแจ้งว่าใครอยู่ที่ไหนมีพื้นที่เท่าไหร่อย่างไร
ครับ
ภายในแค่240 วันนะครับ
อืม
คุณณรงค์ฤทธิ์นะ240 วันทั่วประเทศเลยนะครับมันไม่มีทางหรอกครับที่จะสำรวจหมดแต่
อ๋อ อ๋อทั่วประเทศ
ฝ่ายที่สำรวจก็บอกว่าสำรวจหมดแล้ว
อะฮะ
ข้อมูลที่ ผมได้รับจากภาคประชาชนหนึ่งนะครับ สำรวจไม่ทั่วถึง
อา
ก็บางพื้นที่นะครับเห็นเขามาทำอะไรก็ไม่รู้ชาวบ้านยังไม่รู้ด้วยซ้ำไป
ยังไม่รู้ว่าเขามาสำรวจพื้นที่นะ
ถูกต้องครับและประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือในเมื่อชาวบ้านสำรวจไปแล้วนะครับ
อืม ครับ
แล้วมาดูรายละเอียดอ้าวฉันสำรวจไปแล้วฉันขึ้นทะเบียนเขาต้องการทำให้อยู่
อืม อืม
ในกฎหมายในกรอบและชอบธรรมชาวบ้านอยากได้ครับให้มันชัดเจนชาวบ้านไม่อยากมีปัญหากับกรมป่าไม้กรมอุทยานที่ต้องหนีเหมือนหนูที่จะต้องคอยไล่
ครับ อืม อืม
หนีแมวตลอดนะครับ
เข้าใจเข้าใจครับ
แต่มาดูรายละเอียดเนี่ยหลังจาก240วันที่ฉันขึ้นทะเบียนสำรวจแล้วเนี่ยสิทธิ ความเป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมของฉันหมดเลยชุมชนหมดเลยนะครับนี่คือความเคลือบแคลงใจและไม่เชื่อมั่นทำให้เขาไม่ยอมที่จะมาขึ้นทะเบียนด้วยอันนี้คือปัญหาใหญ่ครับ
อืม อืม ครับ นิดหนึ่งครับคุณณัฐพลครับพอเราบอกว่าที่บอกว่าความเป็นชุมชนวิถีชีวิตดั้งเดิมอัตลักษณ์อาจจะหายไปนี่คือยังไงกฎหมายไปทำอะไรทำให้ส่วนตรงนั้นมันถูกริดรอนไป
กับยกตัวอย่างไร่หมุนวนนะครับ
อะฮะ
ไร่ของคนม้งนะครับไร่หมุนเวียนจะต้องเก็บพื้นที่ตรงนั้นให้ฟื้นคืนธรรมชาติ 8-9 ปีนะครับแต่ว่าสิทธิ์ตรงนั้นนะครับ ถูกกฎหมายฉบับนี้ ประกาศว่าเป็นป่าละใช้
อ๋อ
พื้นที่ตรงนั้น
คือทำพื้นที่ตรงนั้นไม่ได้แล้วใช่ไหม
ก็ปลูก ไม่ได้แล้วก็ความเคลือบแคลงกังวลใจก็คือในกฎหมายนี้เขียนไว้อย่างมีนัยยะ
อืม
เลสนัยที่ชาวบ้านไม่มั่นใจว่า
ครับ ยังไงครับ
จะ สิทธิดั้งเดิมเราหายไปกลายเป็นเราจะต้องเช่านะครับ
อืม อืม
จากรัฐ นี่คือสิทธิของความเป็นเจ้าของในพื้นที่ดั้งเดิม
ครับ
ตรงนี้ก็หายไปประเด็นที่3ก็คือระยะเวลาทุกๆ20
อืม
ปีจะต้องมาสำรวจกันใหม่
ครับ
กฎหมายเขียนไม่ชัดเจนชาวบ้านไม่มั่นใจว่าอีกปีที่21นั้นฉันยังจะเป็นเจ้าของไหมชุมชนพื้นที่ดั้งเดิมนะฮะพื้นที่จิตวิญญาณนะครับ
อืม
ที่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ใช้อยู่รัฐยังจะมองว่านี่คือพื้นที่จำเป็นและเป็นวิถีของชาติพันธุ์หรือไม่นะครับ
ครับ อืมครับครับถ้าเราดูตรงนี้พอมาดูรายละเอียดนิดหนึ่งเรื่องของกฎหมายเห็นบอกว่าถ้าเราเอาละ เข้าไปเหมือนกับขึ้นอยู่ในทะเบียน ที่กฎหมายตราแล้วก็มีการสำรวจต่างๆแล้วเนี่ย สิ่งที่เดิมในพื้นที่อาจจะไม่ได้มีไฟฟ้าไม่ได้มีถนนไม่ได้มีน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภคเมื่อเข้าไปอยู่ในทะเบียนแบบนั้นเนี่ยจริงๆแล้วรัฐจะต้องเข้ามาดูแลประชาชนหรือว่าชุมชนในพื้นที่ตรงนั้นยังไงบ้างครับได้มีการตราไว้ในกฎหมายหรือว่า รัฐต้องทำยังไงในความเป็นจริงแล้วนะครับ
ตรงนี้คือหนึ่งในข้อสังเกต9ข้อนะครับ การที่พื้นที่ที่เราอยู่ กลุ่มชาติพันธุ์หรือประชาชนอยู่ก่อนกฎหมายนะครับเพียงแค่ไม่มีกระดาษใบนึงที่อ้าง
อา
หรือยืนยันความเป็นเจ้าของสิทธิ์นะครับ
ครับ
การที่งบประมาณจากส่วนกลางการที่จะใช้พื้นดินที่พื้นที่ตรงนั้นจะต้องขออนุญาตผู้ที่ อนุญาตคืออธิบดีกรมป่าไม้อุทยานแต่เพียงผู้เดียวอันนี้คือความล่าช้าของ
อ๋อ อา
การพัฒนาเข้าไม่ถึงสิทธิ์นะการจะทำเส้นทางหนึ่งจะขุดดินขุดบ่อน้ำจะปักเสาผ้าสายเข้าไปในพื้นที่ตรงนั้นขออนุญาตหมดครับ
ครับ อืม อะฮะ
นี่คือการลิดรอนสิทธิขั้นพื้นฐานและสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานเลยทำไมในเมืองพื้นที่ทุกพื้นที่ทำได้แต่พื้นที่ห่างไกลในชนบทนะครับโดยเฉพาะพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์และพื้นที่ทุกภูมิภาคเลยทำไม่ได้อันนี้จึงเป็นข้อสังเกตว่า
อืม
ทุกพื้นที่ในเมื่อกระทรวง มหาดไทยรับรองแต่ละพื้นที่ชุมชนนะถูกต้องตามกฎหมายแต่ยังถูกครอบงำหรือถูก
ครับ อืม
บดบังด้วยพรบ
ครับ
แบบนี้นะครับจึง ผมเห็นว่ากรรมาธิการเห็นว่ายังจะต้องมีข้อแก้ไขเพื่อปรับปรุงให้สิทธินั้น เท่าเทียมกัน ของพลเมืองทั้งประเทศครับ
อืม ครับมัน มีความแคลงใจนิดหนึ่งคุณณัฐพลและคุณผู้ฟังคุณผู้ชมถ้าเราฟังจากที่เล่ามาเนี่ยนะครับเอ๊ะปกติเวลาเราจะเอาความเจริญเข้าไปนะครับจะต้องมีการถามชาวบ้านในชุมชนหรือเปล่าเหมือนกับซาวเสียงเป็นเสียงสะท้อนของชุมชนคล้ายๆกับ
ครับ
ทำประชามติเสียด้วยซ้ำ ว่าอาจจะเอาถนนเข้าไปนะไฟฟ้าเข้าไปโน่นนี่นั่นต้องถามชาวบ้านแต่เมื่อสักครู่ คุณณัฐพลบอกว่าอาจจะต้องผ่านทางอธิบดีก่อนคือกระบวนการ process ตรงเนี้ย ถามจริงๆเลยครับชาวบ้านเขารู้เรื่องด้วยไหม
ชาวบ้านบางพื้นที่เขาไม่รู้หรอกครับ นะเขารู้แต่ว่าเขาอยู่มาตั้งนานเขาเกิดตรงนั้นนะครับและปู่ย่าตายายเขาก็เกิดและเสียชีวิตตรงนั้นนะครับ
อืม ครับ
ผมยกตัวอย่างให้หมู่บ้านห้วยเหลืองเขตอำเภอเมืองนะฮะตำบลแม่ทอจังหวัดตากนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
เขาอยู่ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2นะครับได้รับงบประมาณไปขอผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการไปขอได้งบยุทธศาสตร์20
โอ้
กว่าล้านนะครับ
อือฮึ
มีการเซ็นสัญญาสร้างทางนะครับการสัญจรไปมาในช่วงหน้าฝน
ครับ
เราจะเห็นบ่อยๆว่า ถ้าไม่ใช่เป็นทางที่ลาดยางนะฮะเขาขอแค่เลนเดียวแหละครับให้ไปให้ถึงในหมู่บ้านนะฮะมาหาหมอ
อืม ครับ
ขนส่ง พืชผลทางการเกษตรเนี่ยให้เขาได้ส่งมาได้แค่นั้น
สะดวกขึ้น ครับ
งบประมาณถูกตัดไปทันทีนะครับเพราะว่ามันอยู่ในเขตป่าไม้อุทยานนี่นะฮะ
อ้อ อื
นี่คือปัญหา
ม
ยกตัวอย่างที่บ้านห้วยทรายเหนือชาวบ้าน ฉันจะเลือกตั้งไปทำไมอ่ะฉันเลือกตั้งไปแล้วชีวิตฉันเส้นทางเข้าออกเหมือนเดิมเนี่ยฮะภาพที่เราเห็นเป็นข่าวเขา
อืม ก็เหมือนเดิม อือฮึอืม
บอยคอตเขาไม่ยอมมาเลือกตั้งเพราะว่าเลือกตั้งไปชาวบ้านก็ไม่ได้อะไรนี่คือภาพที่เราเห็นเป็นข่าวอยู่ฉะนั้นปัญหาเรื่องนี้นะครับ
อืม อา โอ้ ครับ
ปัญหากฎหมายแบบนี้นะครับควรที่จะกลับมาพิจารณาว่าพื้นที่ป่าชุมชน พื้นที่ชาวบ้านเขาใช้ประจำก็
อืม
ให้ชอบทำให้เขาใช้ในวิถีชีวิตอย่างไรนะครับการสำรวจเราไม่ได้บอกว่าไม่ต้องสำรวจนะครับสำรวจ
ครับ
ระยะเร่งรัดก็คือคุณต่อไปนี้คุณก็ยังสำรวจได้อยู่แม้จะเกิน240วันนะครับจะสำรวจให้ชัดเจนและชาวบ้าน
อะฮะ ครับ
ก็จะได้อยู่ในกรอบกฎหมายที่ สบายใจนะครับ
อืม
นี่คือคำตอบครับ
ครับก็คือถ้ามองอย่างเป็นกลางนะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมและคุณณัฐพลครับคือวินวินทั้งคู่คือประชาชนได้ประโยชน์ภาครัฐก็
ครับ
มีกฎหมายที่ดูแลผืนป่าแหละเพราะว่าถ้าเรามาเสนอกันประเด็นนี้ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าเอ๊ะมันก็มีข่าวคราวช่วงนี้อยู่ที่มีศิลปินชื่อดังไปเกี่ยวข้องกับป่าเหมือนกันมันอาจจะเป็นคนละกรณีคนละเคสแต่ว่ามันเกี่ยวข้องกับป่าหลายคนก็บอกว่าก็อนุรักษ์ธรรมชาตินี่อยากให้มีป่าไม้นี่แต่ว่าวันนี้ครับที่ Inside รัฐสภาชูประเด็นและนำสสมาคุยกับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคือ จริงๆแล้ว คนที่เขาอยู่ในพื้นที่ป่าเนี่ยเห็นบอกว่าเขาอนุรักษ์ธรรมชาติด้วยนะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยนะอยากให้
ถูกต้องครับ ถูกต้อง
สสชี้แจงตรงนี้นิดนึงครับว่าจริงๆแล้วคนกับป่าอยู่ร่วมกันคนที่เข้าไปอยู่ในป่าจริงๆเขาไม่ได้ทำลายป่านะ
ถูกต้องครับ คุณณรงค์ฤทธิ์ครับ ทำไมภาคใต้นะครับพื้นที่ความชันมากกว่า35องศา
ครับ
เปิดรีสอร์ทนะครับเปิดกิจการท่องเที่ยวใหญ่โตทำไมทำได้นะครับพื้นที่ที่เป็นข่าวอยู่ในกลางป่าที่เขียวชอุ่มมีหมู่บ้านหรือมีบ้านมีรีสอร์ท
อืมอืม อืม ครับ
ทำได้นะครับ
ครับ
พื้นที่ดั้งเดิมที่เราอยู่กันหลายชั่วอายุคนทำไมถึงผิดกฎหมายถึงมีการควบคุมจับกุมและดำเนินคดีเป็นหมื่นๆคดี
อืม อะฮะ
นี่เลยครับสิ่งที่เราบอกว่ากฎหมายทุกคนต้องปฏิบัติตามแล้วก็เป็นธรรมหรือไม่อันนี้คือข้อสังเกตจากกรรมาธิการนะครับ
อืม ครับครับ
ว่าจะต้องแก้ไขอย่างไรนะครับตรงนี้แหละครับ
อืม
ทำความเข้าใจให้ทุกท่านว่าที่เราให้ข้อสังเกตและกลุ่มชาติพันธุ์นะครับทุกท่านอยากไปเที่ยวอยากมามองเห็นธรรมชาติเขียวๆนะครับต้องไปดูในพื้นที่ที่มีกลุ่มชาติพันธุ์อยู่นะครับ
อืม พื้นที่จริงครับ
นโยบายที่จะทวงคืนผืนป่าให้ได้ 40% ของประเทศไม่ใช่ไปลิดรอนนะครับทำให้กลุ่มชาติพันธุ์ผู้ที่ดำรงชีวิตตามวิถีชีวิตดั้งเดิมที่รัฐธรรมนูญคุ้มครองและ
อืม
อนุสัญญาพันธสัญญาที่รัฐไทยเซ็นไว้ถูกลิดรอนด้วยความไม่เท่าเทียมกันนะครับ
ครับ อืม
เราไม่ได้ไป บุกเบิกพื้นที่ป่าดงดิบนะครับ
ครับ
นี่คือพื้นที่ดั้งเดิม
อะฮะ
ให้ความชอบธรรมให้กับเขาและไปส่งเสริมและคุ้มครองเขาอย่างไรนะครับ
ครับ
ผมอยากจะ คุยกับ คุณณรงค์ฤทธิ์ประเด็น
ครับ
ที่ฝ่ายบริหารนะครับ ได้แถลงต่อสภาที่จะมีกฎหมายที่ชี้ชัดชัดเจนในแนวเขตและแนวทางปฏิบัติให้กลุ่มชาติพันธุ์หรือพื้นที่ที่ยังมีปัญหาที่ไม่ชอบด้วยข้อกฎหมาย
อืม ครับ
มีการแถลงต่อสภาตั้งแต่วันที่ 25 กรกฎาคม ปี 62 นะครับนี่ 3 ปีจะครบ
อือฮึ
4 ปีแล้วกฎหมายที่จะส่งเสริมและคุ้มครองนะครับกลุ่มชาติพันธุ์ยังไม่ออกยังไม่นำเข้าสู่สภาเลยขอเรียกร้องฝ่ายบริหารให้รีบพิจารณาโดยเร็วนะครับนำเข้าสู่การพิจารณานะครับของครม.และรีบนำเข้าสู่สภาภายในเดือนมกรานี้เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่กับพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์และพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศครับที่มีปัญหาเรื่องที่ดินเกี่ยวข้องกับ
ครับ อืม อือฮึๆ ครับ ครับ
มาตรการการทวงคืนป่าและเกี่ยวข้องมีปัญหากับพรบ3ฉบับนี้ครับ
อืมคุณผู้ฟังคุณผู้ชมต้องเรียกร้องเพราะอะไรฮะเพราะว่าตอนนี้สภาถือว่า ปลายช่วงปลายโค้งสุดท้ายจริงๆถามจากใจเลยครับสสณัฐพลครับถ้ามีการเปลี่ยนแปลงจริงๆ
ครับ
จะทันไหมเนี่ยสภาสมัยนี้ฮะ
มันอยู่ที่ความจริงใจของฝ่ายบริหารซึ่ง
อือฮึ
ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้แถลงต่อสภาว่าท่านจะทำอะไรบ้างนะครับหนึ่งใน แผนปฏิรูปประเทศและหมวดที่จะกดออกกฎหมายคือได้แถลงว่าจะออกกฎหมายส่งเสริมอนุรักษ์กลุ่มชาติพันธุ์วันนี้ ร่างเสร็จหมดแล้ว5ร่างของภาคประชาชน
อือฮึ ครับ
และของกรรมาธิการ จ่อรออยู่แล้วครับอย่ามองแค่ว่าเกี่ยวด้วยการเงินและทำให้ร่างที่จะแก้ไขปัญหา
อือฮึ
ของภาคประชาชน และพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ค้างเติ่งและทิ้งปัญหาไว้
ยังค้างอยู่นะ อา
ถูกควบคุมถูกดำเนินคดีสร้างความมั่นคงด้วยการออกกฎหมายที่ชี้ชัดชัดเจนและคุ้มครองกลุ่มชาติพันธุ์นั่นคือทางออกที่ดีที่สุดของประเทศนี้ครับ
ครับเรามาลุ้นกันนะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมบอกได้คำเดียวเลยว่าลุ้นว่าฝ่ายบริหารจะก้าวต่ออย่างไรเพราะนี่คือเสียงสะท้อนจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตัวแทนของปวงชนและท่านยังเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณคุณณัฐพลมากนะครับที่ให้ข้อมูลความเป็นจริงข้อเท็จจริงและถือว่าสะท้อนปัญหาที่เกิดขึ้นกับกลุ่มชาติพันธุ์จากกฎหมายต่างๆเกี่ยวข้องกับป่าไม้3ฉบับครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ